ต้นทุนชีวิตของคนเฮาบอทอกันนะครับพี่น้องอย่าสิไปด้อยค่าผู้อื่นครับ มาครับ อัปเดตรถเข้าใหม่ หนึ่งจุดเก้า แคปปี สองพันสิบเจ็ด ค่างวด ห้าพัน ฟรีดาวน์บัตรใบเดียว ขออนุญาตแนะนำตัวครับ สวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่าครับนะ อัปเดตรถมือสองให้พ่อพี่น้อง สวัสดีคุณสุภาพบุรุษหน้าตาดี คุณสุภาพสตรีหน้าตาสวย อัปเดตรถเข้าไหมครับนะ ก่อนอื่นต้องเว้าเรื่องนี้ก่อน
อืม
ผู้รังคนมักไปด้อยค่าเช้า ขนาดอยู่ในคอมเมนต์ข่อยแท้ๆนะ ใน Facebook ที่ข่อยลงรูปรถไปก็มาด้อยค่าเนี่ยเงินเดือนมึงเท่านั้นสิมาเอาเกินกำลังมึงต้องประมาณตนต้องเบิ่งดีๆ เออ ถามว่าเว่าถูกบ่ถูก แต่คนเฮามันมีความฝันต้นทุนมันบ่คือกัน ถ้าเขาอยากได้ต้องเป็นกำลังใจ เอ๊ะ แนะนำเขาสิให้กำลังใจเขาสิให้เขาสวยเขาพยายามครับรถครับมันเป็นความฝันของเฮา